ลึกมาถึงเลกิลอน เลกิลอนเปิดไป ก็ชุลมุนกันอยู่แล้วเคนยิงเรียบร้อยครับ สวัสดีครับวันนี้กับผมบอลทีทูไนเช่นเคยสำหรับวันนี้อยู่เกม Soccer Manager 2022 นะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 5 แล้วนะที่ผมมาคุมสเปอร์ เดี๋ยวแมตช์นี้ก็ จะเป็นการแข่งขัน ยูฟ่ายูโรปาลีกนัดแรกกับทีมอะไรไม่รู้นะ แต่คุณนะคุณตาอยู่แต่อ่านชื่อไม่ออกนะขออภัยด้วยนะครับ ดูจากทรงแล้วแมตช์นี้เราคงจะ ได้ skip แมตช์หลายแมตช์เลยครับ โอเค เดี๋ยวไป เริ่มกันที่ มีทีมสนใจลูคัสมูล่าด้วยครับ มีข้อเสนอมาก็ ลูคัสมูล่าไม่ค่อยโอเคกับเรานะ แล้วเราก็ไม่ค่อยได้ใช้งานเขาด้วย เดี๋ยวดูก่อน accept ไม่ได้ด้วย ตกลงไม่ได้ด้วยครับ เพราะงั้นก็ reject ไปแล้วกัน โอเค แมตช์นี้ ก็ต้อง rotation นะ เอาโกลินี่ไปเป็นผู้รักษาประตู แล้วก็จัด ชุดที่ คิดว่าโอเคที่สุดนะ ลงไป เดี๋ยวผม speed คลิป โอเคเราแข่งกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะ skip match นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า หลังจากจบ เราจะสามารถชนะหรือเปล่า พูดอะไรของผมวันนี้ หลังจากจบเกมนี้เราจะสามารถชนะได้หรือเปล่า อาจจะมีเสียง รบกวนเล็กน้อยก็ขออภัยด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดรูปกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนของผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค ก็กลายเป็นว่าสเปอร์สามารถทำได้แค่เสมอนะครับ ไปลุยกันเกมต่อไปเลยครับ Man of the Match เป็นเดเลียนลี่นะ แมตช์นี้ยิงไป1ประตู อ๋อ ก็โอเค เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวคงคิดว่าต้องหาทางปล่อยลูคัสมูล่าออกไป เพราะว่าดูเขาไม่มีความสุขกับทีมเลย ก็ต้องปล่อยมูล่าออกไปให้ได้ครับ น่าจะปิดแล้วล่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าหนาวต้องปล่อยมูล่าออกไปให้ได้ โอเค เดี๋ยวพาลูกทีมไปซ้อมก่อนเลยครับ โอเค เจอกับเซาท์แฮมป์ตัน ก็ต้องเป็นชุดใหญ่ ไปครับ โอ้โห กดผิด ว่าจะกดเข้าไปแข่งขัน แต่ดันไปกด simulate ขอโทษครับ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่มันรู้ผลเลยแล้วกันนะ เสมออีกแล้วครับ แหม ยังไม่ชนะเลยนะ 2 แมตช์แล้ว เดเลียนลี่คว้า Man of the Match อีกแล้วครับ 2 แมตช์ติดต่อกันเลยครับ เดเลียนลี่ ช่วงนี้มีข้อความจาก นักเตะมาบ่อยมากครับ ก็พยายามจะให้นักเตะทุกคนได้รับโอกาสนะ แต่ว่า ก็สุดแล้วแต่โอกาสที่ มีนะ โอเค ลีกครับ เดี๋ยวผมจะ rotation ไปเลยครับ Skip แมตช์ไปเลย โอเค สเปอร์สามารถเอาชนะได้ 4-0 ครับ ก็ พอใจนะกับผลงานของลูกทีมที่ยิงได้เยอะขนาดนี้ แต่ก็ต้องปรับปรุงต่อไปเพราะว่า ยิง 20 ตรงกรอบยังไม่ถึงครึ่งเลยครับ ตรงกรอบแค่ 9 นะ เดี๋ยวต้องหาแมตช์พัก เอนดอมเบเล่สักหน่อยครับ เพราะว่า กรำศึกหนักมาเยอะ โอ้โห มีพลิกล็อกครับ แมนยูแพ้นอริช พลิกล็อกเลยครับ แล้ว นึกว่าซิตี้จะแพ้ เกือบไปครับซิตี้ โอเคมาจับคู่กันเลยครับ บีคอมวันเดอเรอร์ โอเค ดูแล้วบิ๊กแมตช์ก็น่าจะเป็นลอนดอนดาร์บี้ ระหว่างเชลซีกับ เวสต์แฮมแล้วครับ โอเคต่อไปศึกพรีเมียร์ลีกกับ วัตฟอร์ดจะคิดทำไม ศึกพรีเมียร์ลีกกับวัตฟอร์ด ก็ ต้องการ3แต้มนะ โอเคเดี๋ยวเราไป จัดตัวผู้เล่นกันเลยครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็ดีให้ได้พักเอนโดเวเล่แล้วไปครับ ขอต้อนรับเข้าสู่สนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียม กับศึกพรีเมียร์ลีกระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์กับวัตฟอร์ด โอเคนี่เดินลงสนามกันอย่างภาคภูมิ นี่คือ 11 ผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีม มาในระบบเดียวกันคือ 4-3-3 บอลอยู่ที่โลเซลโซ ไปที่โรยาวมาโกกิก บอลลึกมาถึงเลกิลอน เลกิลอนเปิดไป ก็ชุลมุนกันอยู่แล้วเคนยิงเรียบร้อยครับสเปอร์นำวัตฟอร์ด1-0โอเคบอลอยู่ที่แฮร์รี่วิงส์ มาที่เลกิลอน เลกิลอนเปิดลูกนี้ วิ่งเก็บได้ จ่ายให้ซอนแล้วยิงเรียบร้อยครับ ซอนกลับ มายิงประตูได้อีกครั้งนะ ยิงให้สเปอร์นำวัตฟอร์ด2-0กุนซือของวัตฟอร์ดไม่แน่ใจว่าใช่คาริเอลี่หรือเปล่าเนี่ย เป็นของวัตฟอร์ดบ้าง แล้วยิงลูกนี้ก็ ที่เซฟยูริส อูโกยูริสอยู่ที่บอลฮะ เตะเปิดเกมขึ้นมาแล้ว บอลเป็นของสเปอร์ เคนมองลูกนี้ก็ แล้วกระชอนแล้วโอ้โห แล้วเป็นประตู แฮร์รี่เคนนะ ตามไป ซ้ำ จังหวะกระเฉาะได้นะครับ เป็นบอลทุ่มของสเปอร์ เอกิลอน จ่ายมาลูกนี้ โอ้ ยังไม่ได้ครับชนเสา แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งแรกครับ เป็นอันว่าสเปอร์สามารถนำ วัตฟอร์ดในครึ่งแรกได้3ลูกนะ3-0 เขี่ยครึ่งหลังกันเลยครับ มาที่โลเซลโซ มาที่อาลีแหวกมา แล้วอาลียิงลูกนี้ก็ ไม่ดีเท่าไหร่ครับ สาครับ อิสมาลาซา ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับผมสเปอร์สามารถเปิดบ้านเอาชนะวัตฟอร์ดได้3-0 โดยได้2ประตูจากแฮร์รี่เคน ในนาทีที่5กับนาทีที่ไม่ใช่ครับในนาทีที่7กับนาทีที่37นะครับ แล้วก็อีก1ประตูจากซอนฮึงมิน ในนาทีที่8โอ้ยิงติดๆกันเลยครับนาทีที่7กับนาทีที่8โอเคมีข้อเสนอมา มีทีมสนใจที่ซื้อลูคัสมูล่า ก็ รีเจ็คไปแล้วกันนะ ข้อเสนอยังไม่โดนใจฉะนั้นนายก็ต้อง อยู่ที่นี่ต่อไปก่อน ไม่ได้เข้ามาเช็คข้อความเลย โอเคครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดลูกกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนจากช่อง Bon329 ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ